เฮามั่นใจว่าเฮาทำจริงเฮาเฮ็ดจริงเฮาเป็นจริงแล้วเฮาก็ภูมิใจ เฮานำเสนอเรื่องจริง
อืม
คือมือสั่นนี่เพิ่นก็ว่าบางคนก็ว่าญาติพี่น้องขากระสั่นคือกันญาติขากระสั่นคือกัน แต่ว่าตานี่หันสั่นแต่เวลายกมือไหว้ว่าผู้ค้านะแต่อยากให้เพิ่นสังเกตคักๆก่อนก่อนก่อนเพิ่นสิเว้านะสังเกตคักๆโดยเจตนาแล้วนะแต่ว่าเพิ่นเว้าก็บ่ได้เครียดเพิ่นดอกคือว่าเป็นสีสันไป
โดย
เออ
ก็ พาเพิ่นบ่เว้าเฮาก็บ่ฮู้คิดว่าเฮาก็ดีเนาะ
โดย
แม่น
โดย
อืมก็ดีแล้วที่เพิ่นเว้าเฮาเฮาสิได้ฮู้ว่าเออเฮาเป็นจังไดจังไรหรือว่าขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเฮาถ้าเพิ่นบ่เข้ามาเบิ่งเฮาแสดงว่าเพิ่นเพิ่นก็คือสิฮู้ว่าเฮาเป็นจังไดเนาะ
โดย
เออ
คือเฮาก็คือกันเด้
คอมเมนต์คอมเมนต์อยู่ช่องเบาคำเมื่อคืนนี่เขาไปอ่าน มีมีคอมเมนต์หนึ่งเว้าเว้าก็ว่าอยากอยากอยากนักแน่หั่นแหละเนาะ
โดย
อันน่ะมีคนหนึ่งเขาเว้าเขาว่า เขาไปมื้อนี้ ไอ้อาจเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ว่าซั่น บ่เห็นไอ้อาจว่าซั่น
เป็น
แต่เพิ่นเขียนต่อลงไปว่ามันจะไปใช้กับเรื่องของมันมันแม่นเทวดาว่าซั่นเอ้า
เอาแล้วบ่คำเข้ามาบ่เห็นเจ้าบ่วานนี่
เออคอมเมนต์นะ
อ้ายเราสิพาทางสบุญไปใส่อีกบาทนี่
อ่า
ให้เก็บหอยว่าอ้าย
พาไปส่งแล้วบัดนี้
พาไปชง <laughs> พาอ้อมบ่แล้วเลยนี่นะ โอ้ยเนาะ
ไอ้กูบ่ย่างมาทางนั้นน่ะนะ
ย่างได้ปอดปอดแปดอยู่อ่ะสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อเอาความเย็นมาฝากเรา
สบายดีเด้อน้องใส่เด้อสบายดีเด้อสบายดี
โดย ไป
นั่นเนาะต้องให้ผู้อันเชี่ยวชาญเพิ่นนำทาง
โอ้ถ้าว่าไปบ่ถึก
เป็นไกด์นำทางได้มื้อนี้ได้เป็นไกด์นำทาง
ไปถือไปบ่ถือกับแม่นโลมเรียบร้อยแล้วได้มานี่เบิ่งก่อนนี่ขนาดว่าไปถือก็ได้นี่ โอ้ไออาจเฮ็ดแล้วอ่ะ เนาะ โดย
มากระเซ้าเนาะ
ป้าปัดอยู่บ้านหันมืดซื้อแต่บ่มีฝน
อืม
บัดขาลงมานี่
อันนี้มันตั้งแต่เมื่อคืนนี่พุ่นเนาะเนาะเนาะบ่ใช่เนาะ
คืนนี้บ่จักแหละคืนนี้นอนแต่เว้น
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ผู้ใดบ่ได้มา
แม่นบ่
เมื่อ
นอนแต่เว้นบ่
ประมาณสามโมงบ่ เพราะว่าตอนเที่ยงคืน
อ๋อ
อืม
ผู้ขายลงมาเข้าห้องน้ำ
อ๋อนอนแต่เก้าโมงคืน บ่ฮู้หยัง
แม่นบ่นอนแต่เก้าโมง
เข้าในห้องแล้วบ่ได้ยินเสียงหยังได้คันเข้าในห้อง
อืม
ได้ยินแต่ฝน
ธรรมดาแหละ
ฟ้าเหลี่ยมแม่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 ลงมาเข้าห้องน้ำเมื่อคืน ประมาณสามโมงสี่โมง
บ้านเฮาหันตกจักโมงสี่โมงบ่ ตกแต่ว่าวันตกดินไปดินมาเนาะจวดไปชวดมาชื่อแต่ว่ามันบ่นั่น
บ่แห้งบ่
แม่นกับบ่แห้ง ไปซอยแม่ได้เฮ็ดคอกไก่ ซอยบ่ไหว
เป็นอะไร
ขี้ตมลาย บ่ได้ซอยได้แม่เอ้ยว่าเว้าตรงเลยแล้วว่าเห็นเจ้าดิ่งขี้ตมเฮาก็ยังขึ้นลงบ่ได้แล้วว่า บ่ซอยก็บ่ซอยแล้วว่ายืนเบิ่งก็ดีใจได้แล้วว่า
โดย
มีแต่เบิ่งไก่สิลงกล้าซอยเราหั่นแหละ อ้ายกบบ่ลงอีกบ่
เห็นอยู่ได้สมมุติ
ใหญ่บ่
เขาตักเอาอยู่แล้วเขาเอา
เออ น้ำลายแล้วว่าเต็มบ่อสร้างเดี๋ยวนี้
เต็มแล้ว
มีกบอีกบ่
อืม
มือมือฮือบล็อกมันครบหาหกตัวบ่ได้ก็มี
ได้บ่
ขาบ่เอา
เจ้าบ่เอาเจ้าบ่ได้กินกบบ่
กินอยู่แต่ว่าบ่อยากจับ
กินอยู่แต่บ่อยากจับ อืม
บ่อยากเบียดเบียนเพิ่น
บ่อยากจับบ่อยากขาบ่
โอ้ย
อ๋อ
บ่ผมยาวแล้วตีหัวโปเปโปเป
อืม ตี ตีหัวกบนะ
จับได้แล้วตีหัวโปเปโปเป
<laughs> โหดแท้
โอ้ยสุขาเลยว่า
เออ
บ่บอกเลยมันนี่เศร้าบอก มันก็เลยปล่อยมันโดดลงน้ำสามสี่ตัว
เออ
ก็ง่ายก็บ่ฆ่าสัตว์
ทั้ง
ก็บ่ปฏิเสธบ่ ได้ แต่ยังบ่ได้ฮอดเวลาขอทำใจก่อนเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดมาหลายปีแล้วนะ
อ๋อ
ต่อไปมันก็จะได้เฮ็ดนั่นแหละเพื่อปากเพื่อท้อง
อืม เฮาหัน เบ้าขอโทษโอ้ยพี่น้องเอ้ยแมนอยู่เฮาสายบุญแต่บางครั้งเฮาก็เฮ็ดอยู่แต่ก็แต่ไก่เป็ดนี่เฮาบ่กล้าเฮ็ด แต่ว่ากบเขียดนี่ถ้าว่านี่นั่นน่ะ
สัตว์น้อยเนาะ
โดยสัตว์น้อยหั่นคือจิดอกจิรอนี่เฮาเฮ็ดอยู่
ต่อไปมันก็จะได้เฮ็ดครับ
<laughs> เว้าตามตรงอันนี้
โดย
คือพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่ายังสายบุญเวลาไปงานไปหยังคือเห็นกินเบียร์กินหยังอยู่เพิ่นว่าก็ยอมรับว่าเวลามีงานน่ะกิน
มันก็ต้องกินเนาะสมุนเนาะ
โดยบ่เด้ออ้ายเด้อรถเด้อ เนาะ อืมสาวเราเป็นหน้าเลยเนาะ
จับสัตว์เด็ดได้
ลงถนน
หมื่นซะ
เจ้าคือบ่ไปทางแห้งเนาะ
บ่กล้าขึ้นเด้
อ๋อ
ยันงู
เราอยากลองของไว้เนาะ
อยากลองของ
เบิ่ง ลองว่าเราเก่งแท้บ่ดิ <laughs>
ตั้มมันนี่ถ้าเธอได้สนิทได้เนาะ
ฮะ
ตั้มมันนี่ถ้า
ห่วย
อะไรขึ้นเลย
ได้สนิทได้
แต่ว่าชะบุญช่างกระแสอีกแล้วเนาะ ว่าโนแมนได้เนาะ
ไล่ไล่คุบคอดูว่านี่เขาว่า สร้างคอนเทนต์
สั่งประเทศให้ชะบุญบ่คนน่ะ
มีคนเล่าอีก
เอฟ ซี เพิ่นยอก
อ๋อ
เนาะ เอฟ ซีหยอกไปซื้อ
เป็นยอกกันแหละเป็นแซวอะไรเป็นแซวดินแซวหัว
อืมเพิ่นแซวแซวหัว อ่า ไปชวนในอาบไปเบิ่งน้ำสางอยู่ออกกำลังกายเลย
บางคนก็ บางคนก็เว้าเว้ามา เว้ามาก็ อ่านอยู่ขาก็บ่เคยถือสาดอกคอมเมนต์
โดย
บางคนเขาว่าว่ามันจะไปใส่กระปล่อยมันไปแล้วมันบ่เป็นเทวดาว่ะ เว้าผู้ขานะ
อืม กะอันนี้อั่นเพิ่นก็เว้า ตามที่ว่าเป็นมุมมองของคนอ้ายเอ้ย
แต่ผู้ขาก็บ่ได้ถือสาดอกบ่ได้ถือสาดอกคือว่า เป็นแค่เป็นสีสันไป
โดย
เป็นปีเป็นแคนไปจังซั่นน่ะ
อืมเดี๋ยวเพิ่นกระตุ้นให้เฮามีกำลังใจ
โดยโดย
เนาะ
โดย
บ่ได้เครียดเลยสมมุติคอมเมนต์ผู้ขาบ่ได้เครียดเลย
ดีแล้วบ่ต้องถือสา
เออดีแล้วบ่เครียด
บ่ผู้ขาอ่าน
เพิ่นเนาะ
บ่เครียดบ่
จริงแทบทุกคอมเมนต์เลยแหละเรื่องอ่าน
เออ
แต่ผู้ขาบ่ได้เก็บมาคิดเด้
เออ
เพราะว่า
อืม
เป็นคนสบายๆนะ เฮามั่นใจว่าเฮาทำจริงเฮาเฮ็ดจริงเฮาเป็นจริงแล้วเฮาก็ภูมิใจ เฮานำเสนอเรื่องจริง
อืม
คือมือสั่นนี่เพิ่นก็ว่าบางคนก็ว่าญาติพี่น้องขากระสั่นคือกันญาติขากระสั่นคือกัน แต่ว่าตานี่หันสั่นแต่เวลายกมือไหว้ว่าซั่น กับเวลา เวลาอย่างว่าเพิ่นเว้า เพิ่นเว้าผู้ขานะแต่อยากให้เพิ่นสังเกตคักๆก่อนก่อนก่อนเพิ่นสิเว้านะสังเกตคักๆโดยเจตนาแล้วนะแต่ว่าเพิ่นเว้าก็บ่ได้เครียดเพิ่นดอกคือว่าเป็นสีสันไป
โดย
เออ
ก็ พาเพิ่นบ่เว้าเฮาก็บ่ฮู้คิดว่าเฮาก็ดีเนาะ
โดย
แม่น
โดย
อืมก็ดีแล้วที่เพิ่นเว้าเฮาเฮาสิได้ฮู้ว่าเออเฮาเป็นจังไดจังไรหรือว่าขอบคุณเพิ่นที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเฮาถ้าเพิ่นบ่เข้ามาเบิ่งเฮาแสดงว่าเพิ่นเพิ่นก็คือสิฮู้ว่าเฮาเป็นจังไดเนาะ
เออ
คือเฮาก็คือกันเด้
คอมเมนต์คอมเมนต์อยู่ช่องเบาคำเมื่อคืนนี่เขาไปอ่าน มีมีคอมเมนต์หนึ่งเว้าเว้าก็ว่าอยากอยากอยากนักแน่แหละเนาะ
โดย
อันน่ะมีคนหนึ่งเขาเว้าเขาว่า เขาไปมื้อนี้ ไอ้อาจเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ว่าซั่น
เป็น
บ่เห็นไอ้อาจว่าซั่น แต่เพิ่นเขียนต่อลงไปว่ามันจะไปใช้ก็เรื่องของมันนะมันแม่นเทวดาว่าซั่นเอ้า
เอาเราบ่ค้ำเข้ามาบ่เห็นเจ้าบ่วานนี่
เออคอมเมนต์นะคอมเมนต์ทางเบาคำนะ
เออได้ได้ได้พ่อกับเจ้าอยู่บ่วานนี่
เมื่อคืนนี้เพิ่นเข้ามา
อืม
แต่ผู้ค้าก็บ่ได้คิดดอกว่าเออผู้ค้าก็เป็นเทวดาแท้เนาะ
โดยโดย กะยาเพิ่นอ้ายเอ้ย
เลย
คือเว่าอันใด
อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่ายังเว้าให้ผู้ค้าเครียดว่าผู้ค้าบ่เครียดดอกผู้ค้าเอาชีวิตจริงมาเว้า
อืม แม่น
คือนำเสนอที่ผ่านมาก็เสนอชีวิตจริงทั้งนั้น บ่ได้เสแสร้งปั้นแต่งหยังทั้งนั้น
อืม กับผู้เพิ่นเข้าใจเฮาเพิ่นก็ยังซอยมาอ้ายเอ้ยเฮาคิดเท่านั้นแหละ บ่ยังคิดอย่างไรเนาะ อืม โอ้ถ่าข่อยแน่ถ่าข่อยแน่
สิเมื่อป้าได้ละว่า
เรียกว่าเครียดก็
เอา
โดนแท้
เรียกว่าเครียดก็บ่จักเนาะ
พอ เราเราเราลองอวยรถไหม
อ๋อ
โอ้มือปลาเมียบ่แรงบ่ได้กินข้าวแล้ว
ว่ามีอันนี้บ่คือปลาเทียงเลยเนาะ
โอ้เถียงเมียเถียงเมียบ่แม่นเถียงอันนั้นยังบ่แม่นเถียงหน้านะเจ้า
อันนี้ก็ป้าเมียบ่แม่นป้านาได้เนาะ
โอ
เออ้
เจ้าหูแรงแล้วแหละ บ่เคยหรอกเราอันนั้นในอวยรถไป เอาได้พันชัยเอ้ยเนาะตามสบายโดดเนาะ
โดยโดย
เอากะ ก็บอกได้ให้พี่น้องเอ้ย
สีสันเนาะสบุญเนาะ
สีสัน
คอนเสิร์ตก็ยังมีหางเครื่องเนาะ
โอ้เพิ่นก็ยังตกวิธีก็ยังมีอ้ายเอ้ย เพิ่นเพิ่นก็เจ็บอยู่ได้เนาะแต่เพิ่นก็ยังเฮ็ดเพราะว่าเป็นหยัง
โดย
อันนี้ก็คือกันแหละเฮาก็มันก็มันก็ต้องมีสีสันเนาะ
เฮ็ดให้มีสีสัน แม่นบางทีเจ้าซื้อหยังฮึว่ะ เจ้าซื้อหยังฮึเอาอันดานายกระตุกตีตีหัวตั้งแต่เทื่อ ว่าแท้จริงแล้วซื้อฮึ เอาอันว่าเพิ่นมาลงคอนเสิร์ตตอนเฮาน้อยๆมาลงอยู่บ้านเฮาตลอดอ้ายไอ้ตะกี้นะ
เลย
เฮาน่ะบ่ได้จ้างดอก มุดเข้าน้ำผายาง
เขา
ลักเข้า
บ่ค่อยดื้อเนาะ
ลักเข้าบ่
บ่ค่อยดื้อปานใด
ถึกอันว่ากองร้อนเพิ่นตีหัวสองเทื่อ
อืม
เพิ่นเอามากอกลอกซับหัวนะเพิ่นว่าคือดื้อแท้เพิ่นลูกไผนี่ ลูกตานั่นเด้เฮาอ่ะ กองนอนกับกองนอนเป็นนันดาลุงเจ้าของเนาะ
เออ
ก็เลยแท้เราอ่ะเพิ่นพยายามได้เวลาคนเสิร์ชลงมาแล้วจะมีป้องกันป้องกันเด้
ก็จะให้ร้านตัวเองเขาเนี่ยแล้วเห็นตาบ่เห็นไปเนี่ยก็บ่จักอะไรก็ได้
อ๋อ บ่เพิ่นกานั่นอยู่ให้ตามหน้าที่อยู่ เนาะ ตลกตะกี้ยอมรับเพิ่นมาลงตลอด กะคือนี่แหละอ้ายเอ้ย คือว่าว่าแหละเฮากะเพิ่นเข้ามาเบิ่งหรือว่าเพิ่น
คันบ่มีเพิ่นมันก็บ่มีสักกระแสเนาะ
ชื่นชมเฮา แม่น
มีทั้งติชมมีทั้งชื่นชมเนาะ
ก็มีผู้เข้าใจเจ้า
หลายรูปแบบ
เลย
ผู้เข้าใจเจ้าแล้วก็
โอ้ผู้เข้าใจนี่แทบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละผู้บ่เข้าใจนี่มีอยู่ สอง สาม สอง สาม คนกันนั่นแหละ
แม่น
แต่ที่ว่า
ก็มีอยู่ร้อยคนนี่ก็สิมีอยู่คนเพลงเฮานี่หลายแต่ก็คนบ่บ่มักในตัวเฮา
โอ้เรียกว่าเก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมดเลย
แม่นก็สั้นได้อ้ายเอ้ย
คนที่ว่าเพิ่นนั่น แต่คนที่แบบว่าบ่เข้าใจเฮานี่ก็มีอยู่ประมาณ
โอเค
ห้าหรือสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้
โดย
ก็เป็นสีสันไปซะบุญ
กับ
ส่วนน้อยเนาะ
เป็นสีสันชีวิต
ชีวิต ชีวิตมันก็ต้องมีมีมีการติเตียนมั่งมันก็บ่ดี
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ไปเดียวก็ผัวเมียนะถ้าบ่ผิดกันมันก็บ่มีสีสัน
เลย
ก็ต้องมีผิดมีเถียงกัน <laughs> ฮะ
แม่น บ่มีลูกก็ได้ลูกได้คันบ่ผิดกันบ่ได้ลูกได้ คันบ่ผิดกันบ่ได้ลูกได้ผัวเมีย
บ่เฮาผิดกันเฮาเฮาบ่ได้ผิดกันได้เฮาได้ลูกนะ เอ้า ถ้าผิดกันน่ะสิได้ลูกเนาะ
เนาะ คือว่าได้ละ
<laughs> จะมาผิดตัวนี้อ้ายเลย
เอ้า มันมีคำเว้าเพิ่นเด้ผิดกันดูก็ได้ลูกดูว่าซั่นเที่ยวง้อกันเด้
โอ้แสดงว่าเฮาผิดกันบ่รู้ลูกผู้เดียว เนาะได้คนเดียวหนึ่ง
ต้องเมื่อนี่ผิดกันแล้วซะ
มีแล้วบ่มีครอบครัวแล้วบ่
<laughs> ยังยัง
ยังบ่มีเออ เดี๋ยวเขียวไรสันเขียวมีพิษมีหยังได้เนาะ
ยังบ่พาดอกเนาะงาน
อ๋อ
ยังไกลอยู่แล้วหากันสิบเจ็ดสิบแปดเนาะ
พอหยอก
โดย
จะจักปีก็
สิบเก้าหากัน
สิบ
สามสิบ
สิบเก้าวานนี้
สามสิบก็ยังยัง
โอ้วานนี้ได้ครบรอบสิบเก้าเนาะ
โดย
นอนได้ว่าผู้เชื่อแล้วนอนแต่หัวแรงกับวานนี่
<laughs> นอนแต่ว่าแรกอีหลีวานนี้
อ๋อบ่ได้มีบ่ได้บ่อยู่หยังบ่
บ่บ่
อ๋อ
บ่ได้จัดบ่ได้หยัง
ก็ ขึ้นกับเฮาเนี่ยเนาะ
โดย
ตัวนี้จัดไปก็คือว่าแหละแมนยูช่างซันซีซันแต่ว่าเฮากับเงินคำคู่มือนี่หายาก
แม่น
สบุญเสี่ยวผู้ขาหาสิบปีบ่เคยจัดวันวันเกิดจักเทื่อ
จะเกิดเดือนได้อ้ายถามแน่
เดือน ห้า
เดือนห้า
เมษา
อ่ะเดือนนี้แล้ววะ
อ้าว
เมษา สิบเอ็ดเมษา
กายแล้ว
นี่มันพฤษภา
ฮะ
นี่พฤษภามันกลายมาแล้ว
กลายมาเดือนปลาย
อ๋อ
ยังบ่ฮอด
จะเกิดมิสาบ่
เลย
เกิดมิสาเดือนสงกรานต์นะบ่
โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น
เดือน
เดือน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 หนึ่งเดือนสองนี่นะ
เดือนหาม
หนึ่งกุมภา
ประมาณนี้แหละเพราะว่าพ่อเพิ่นลงเกี่ยวเข่าหั่น
เฮ้ยเกี่ยวข้าวสิเดือนหนึ่งเดือนสองบ่อ้าย
สิบอันเดือนน่ะสิบเอ็ดสิบสองตี
สิบ เดือนสิบเดือนสิบเอ็ด
ประมาณนี้แหละ เพิ่นลงเกี่ยวเข่าเดือนแจ้งอะนะเป็นเดือนแจ้ง
เดือนแจ้งนั่นช่วงเดือนสิบเอ็ดเดือนช่วงเพ็งเนาะ
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ
โดย
แต่พ่อน่ะลงไปเกี่ยวข้าวเดือนแจ้งเนี่ยแม่ขึ้นมาแม่ได้ลูกแม่แม่ได้เจ้าแล้ว
เลย โดย
โอ้
เอื้อยดอกเพิ่นชื่อ
อืม
มันก็ ผ่านมาแล้วสันเนาะผ่านมาถึงอีกปีปีหน้าพุ่นนะบาดนี้ วันที่ยังจะเกิดนะ
ประมาณสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดธันวาประมาณนี้
ธันวา สิบสองแล้วว่า
จะใส่ใส่ในในใบเกิดมันยังใส่เวลาที่ประกอบเอกสารยังใส่สิบเอ็ดธันวา
เดือนสิบสองแล้ว วันที่สิบเอ็ด
แม่น
เดือนสิบสอง
แม่น
อ๋อ
โอ้เกิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนธันวา
เดือนธันวา
เดือนธันวาโอ้
ที่ว่าใส่ในเอกสารนี่จักถือบ่ถือได้แต่ว่าใส่ใส่ไปจังซั่น
อืม
มันก็จำแน่นอนบ่ได้นะ
ห้าสิบปีแล้วบ่เจ้านะ
ห้าสิบ
โอ้ยสิเอิ้นพ่อแล้วบ่ได้เอิ้นอ้ายแล้วบัดนี้
โดย
<laughs> เด้อพ่อเด้อพ่อเฮาก็ห้าสิบห้าแม่เฮาน่ะห้าสิบ สิเอิ้นพ่อแล้วบ่ได้เอิ้นได้อ้ายบัดนี้เนาะ
โดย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 
โอ้พ่ออาจได้บัดนี้ เปลี่ยนเด้อวันนี้เด้อ
โดยโดย
เอ่อรุ่นพ่อเลย เอาพ่อเฮาก็คือเจ้าก็คือเชียนเนาะ
เห็นอยู่
โดยแต่เราอัน
เพิ่นแข็งแรง
คนน้อยแต่คนแข็งแรง
โดย
พอเฮาหันหาสิบปลายพ่อนั่นสิอายุหลายกว่าแม่แม่นั่นหาสิบวันหาสิบสาม แม่เขานะ คือแม่เราได้คนเอิ้นเอิ้นเอื้อยเอื้อยเฮาบ่กล้าเอิ้นเราใหญ่กว่า รุ่นเอื้อยแม่เฮาเลยเนาะแม่เฮาน่ะหาสิบสามเราหาสิบเจ็ดเลย
โดย
อืมเอิ้นได้นี่เอิ้นแต่อ้ายบัดนี้อายุเราหาสิบแล้วเอิ้นพ่อแล้วบัดนี้
โดย
อ๋อคือเอิ้นนานๆยังสร้างแก้วตะกี้เอิ้นอ้ายแก้ว
โดย
ปัญถามเราอายุเราหลุดหลายกว่าพ่อค่อยอีก
หาสิปลายแล้วบ่เนาะ
หาสิบปลายแม่นโดดโอ้ย เฮาบ่ได้เอิ้นเจ้าอ้ายแล้วบัดนี้ว่าเอิ้นพ่อแก้วแล้วบัดนี้ว่าบัดนี้วันนี้เอิ้นสร้างแก้วพ่อเอิ้นพ่อแก้วเลยบัดนี้
โดย
โดย
ตะกี้น่ะเห็นแบบเพลินๆแบบเฮาไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานร่วมกันเนาะพอถ้วยอันถ้วยทองพอน้องหล่าเนี่ย
โดย
ก็เอิ้นเราแต่สร้างแก้วไอ้แก้วไอ้แก้ว บัดนี้
บ่ฮู้อายุเรา
บ่ฮู้อายุ
ปีปีเกิดแต่ปีเจ็ดสิบห้า ปีเจ็ดสิบห้านี่ตรง
อ๋อ
ปีขานพอดีเลย
ปีคาน
เจ็ดสิบห้า
เขาได้เกิดปีปีปีแบ่เขานะ
เดือนธันวา วันที่สิบเอ็ดเดือนธันวา ใส่ในใบใส่ในเอกสารยังเห็นยังคือกัน
อ๋อ
แต่ว่าสิตรงหรือบ่ตรงหันบ่ฮู้แต่ว่าใส่ไปหั้นนะ
ใส่ไปชื่อ
โดย
อืมอืมพ่อแม่เพิ่นบ่ได้จดไว้บ่สะอาย
จดเพิ่นก็มันก็ค้นหาบ่เห็นแล้วมัน
คือว่าได้ข้าวตะกี้เพิ่นบ่ได้ค่อยสนใจบันไดวันเกิดเนาะ
โดย แต่ว่าปีเกิดนี่ตรงปีเกิดปีขานนี่ตรงเจ็ดสิบห้า
อืม ตะกี้หัน
แต่ว่าเดือนเกิดนี่นะเดือนเกิดกับวันเกิดนี่
พ่อแม่เฮานั่นคือคนเฒ่าตะกี้หันถามว่า ลูกตัวอายุเท่าไหร่เกิดพร้อมอีนั่นเด้วะเนาะไม่ใช่ก็เกิดพร้อมผู้นี้แล้วก็ยังบุญเฮือนเฒ่านั่นเด้วะ
ชื่อแต่สำนั้นเนาะชื่อแต่แบบนั้น
แม่น บุญบุญเฮือนเฒ่านั่นบัดนี้วันที่วันเดือนยังบัดนี้วันที่ยังบัดนี้ก็บ่ฮู้เพิ่นมีแต่เว้ากันแบบซี่คนโบราณนะ
โดย
คือถามถ้าแม่ก็แม่เจ้าอายุเท่าไหร่ แล้วก็บอกเกิดพร้อมอีนายนั่นเด้เราวะ บ่ได้ไปได้มาไปถามเล่าแล้วเล่านั่นฮู้แต่เกิดพร้อมกัน
โดย โดย
แต่อยู่ไผนำกันเห็นนะ
โดย
อ่าเราก็เลยฮู้ว่าอายุเราเท่าไหร่ แต่คนเบ้าคนโบราณแหละให้พี่น้องเอ้ย อ่ะสั่นเนาะวันนี้เข้ามากับบ่มีนะฝากนะต้อนนะอ้ายเด้อเนาะ
โดย
เดี๋ยวจะเอาเงินนันดาไว้ให้อ้ายแล้วซื้อหนมหมกหน่อไม้เขากายผ่านนี่เลยเนาะ นี่ก็เงินพี่บุรีเพิ่นฝากมาให้สาวบุญเติมน้ำมันดีสิช่วยแบ่งให้อาจใช้น้ำกัน อ่ะโดย
ขอบคุณขอบใจเด้อสบุญเด้อ
โดยพี่บุรีว่าฝากมาให้สาวบุญเติมน้ำมันเด้อเพิ่นน่ะขอบคุณขอบคุณเพิ่นอะไรเนาะ เลยแบ่งให้อาจไว้ซื้ออยู่ซื้อกินน้ำ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่บุรีเด้อที่ฝากเงินฝากคำมาให้แบ่งแบ่งมาให้ใช้ให้ซอย ก็ขอให้เจริญ
โดย
ท่านสำนี้ก็ขอให้รับกลับไปหาพี่บุรีร้อยเท่าพันเท่าเด้อทั้งสบุญนำเด้อสบุญเด้อ
สาธุเนาะ โดย
สาธุ
ทางพี่เพิ่นก็ฝากมาให้เติมน้ำมันรถแล้วก็ฝากให้ไปทำบุญน้ำ เนาะไปทำบุญไปปล่อยเอียนมีหยังก็ไปแล้วเมื่อวานนี้ พี่เพิ่นก็ ให้เพิ่นหายพยาธิโรคาที่ว่าเพิ่นบ่สำบายก็ให้เพิ่นเศร้าไวๆเนาะที่เพิ่นได้สุดซอยไอ้อะนี่แหละ ทางพี่เพิ่นก็ แต่ รอถ่าเบิ่งบัดนี้ก็รอถ่าแต่บ่เตียงมาเนาะเอ้ยเนาะ
โดย จักมื้อใดเราสิมาเนาะ
แม่น
เกินสองมือสามมือนี่นะ
อ๋อ
ประมาณอาทิตย์นี้แหละเพราะว่า
สองอาทิตย์ได้บ่เตียงลงไปเดียวนี้เนาะ
แม่น พอลงงานรับผิดชอบงานหลายตอนนี้ ก็รอเบิ่งก็คือว่ามาก็คือสิยากเนาะ เอออ้ายถามเนี่ยวันหนึงคือว่าอันผู้ที่สั่งไม้มานั่นเพิ่นอยากให้ทางทีมงานเฮาสั่งมาให้สิบ่
ตามเพิ่นว่าว่าจะให้บ่เสียงให้สั่งไม้มาให้สั่งไม้ให้
ตอันนี้หั่น เอาขอโทษเนาะมันต้องแบบเพิ่นสั่งเองเพิ่น คือถ้าเพิ่นอยากให้เบาเชียงสั่งให้เพิ่นก็ต้องมามอบเงินให้ทางเบาเชียงเนาะ
โดย
ว่าเออเพิ่นมอบเงินเป็นเงินแม่ท่านนี่เด้อให้ผ่านต่อทางเบาเชียงเป็นสะพานบุญต่อ
แม่น
ถ้าบ่มีเงินนี่บ่กล้าสั่งได้คือว่าสิไปเอาแต่เบาเชียงแต่เฮา
เออ แล้วผู้ค้าก็เลยว่าจังซี่ว่า อันนี้นี่ ผู้ค้าหันสิประสานให้ คันถ้าบ่เสียงเขามาหาแล้วสิโทรให้บ่เสียงหันลมกับ บ่สัญญาหัน
โดย
อ่า
อ๋อ ก็อันนี้มีแต่บอกเพิ่นเด้อบอกเพิ่นว่า
โดยโดยโดย
ถ้าเพิ่นอยากให้ทางบ่อเสียงสั่งให้ก็มีแต่เพิ่นเอาเงินมามอบให้บ่อเสียงโดยเอาเงินมามอบให้บ่อเสียงว่าเงินที่ว่าเพิ่นมอบให้นี่มันสิได้เท่าไหร่แต่เฮาก็บ่ฮู้แล้วเฮาสิให้สั่งให้เงินเพิ่นมี
ให้เพิ่น โอนเงินมาเนาะ โดย
โดย
จำนวนใดเนาะ
แม่นสิไปสั่งไม้จักโต
โดย ไม้ห้าสิบตัวนี่ก็ห่วยตัวหนึ่งบางทีแสนสองแสนสองแสนห้าสิเฮาก็ จำนวนบ่ถึกว่าเฮาสิได้จักตัวเนาะ
โดย
แต่คือทางเบาอันนานั้นเราอยากมาสั่งเองก็มีแต่แนะนำเรามีหลายอยู่หันไม้แถวเชโนนี่
ก็สิเบิดจักล้านนี้
โดยโดยโดย
ตัวหน้าธนาไอ้ตัวหน้าอันใด ยัง
ปั๊มน้ำมัน
ที่บ่เตียงกันธนาปั๊มน้ำมันรัดเนาะ
โดย
ไม้งามที่ว่าสั่งบ่เตียงสั่งมาให้เจ้าขาวชุมเฮาใส่น้ำประจำนะ
โดย
ปั๊มน้ำมันรัดเลย เพิ่นสิมาส่งให้ดอกเจ้านี่นะ
แม่นเพราะมันก็บ่ไกลปานใด
แมน ก็มีอีกเจ้าหนึ่งอยู่บ้านพีนอันนาห้านไอ้สุดนะ นั่นเพิ่นก็รับส่งคือกัน
โดย
อยู่วันพินพินอันนาพินเหนือใกล้ๆกับทางเบวันโคกอันแหละเพิ่นก็รับส่งคือกันบอกเพิ่น แต่หันเนี่ยบองไอ้สุดอ่ะสิราคาถูกกว่าแต่มันอยู่ปั๊มน้ำมันนี่ใกล้ๆกับหน้าปั๊มน้ำมันนี่แพงกว่าแต่ว่าไม้เพิ่นอยากงามแน่
โดยโดย
โดย
ก็สิบอกเพิ่นตามนั้น
กะ กะให้เพิ่นขึ้นมาโดนมาแถวซิโน่นี่หลายอยู่
โดย
ถ้าเพิ่นบ่สะดวกก็มีแต่ทางเดียวแน่เพิ่นให้ ให้เพิ่นเอาเงินมามอบให้ทีมในทีมงานของเฮาแหละได้แต่ว่าเพิ่นเชื่อใจไผหรือว่าสิรอถ่าให้มอบให้บ่เตียงกะ ชุดแล้วแต่เพิ่น กะว่าได้เพิ่นบ่บ่แม่นแก้วเพิ่นเนาะน้องเนาะ
โดย
บ่แม่นแก้วเพิ่นเพิ่นอาจสิบ่ฮู้ว่าห้านใดถูกห้านใดบ่ถูกอะนะเพิ่นก็เพิ่นก็สิบ่จักก็แม่นความเพิ่น
บ่แม่นถิ่นบ่แม่นหยังเนาะ
บ่แม่นถิ่นเพิ่น คือเฮานี่บ่เว้าได้นับตั้งแต่สวรรค์บ่ฮอดอันใดพระลานพุ่นว่า
โดย
<laughs> ว่าทั้งเฮาน่ะฮอดแต่พระลานเฮาน่ะสูงสุดเฮาน่ะ
ฮู้เบิด
แม่นห้านใดว่าถูกกว่าหรือบ่ถูกอะนะ
ถามเบิดโลดเนาะ
แถวสวรรค์นี่เฮาก็เฮ็ดเฮือนมาหลายหลังเนาะแถวบ้านบนสิมก็ห้านใดห้านส่งประจำ กะตั้งแต่สวรรค์ขึ้นฮอดพระลานกะฮู้ในทีมงาน ในทีมงานเฮานี่คือว่าฮะฮู้นะห้านใดที่ว่าดีหรือบ่ดี
โดย
กระเบื้องมองใดมองใดเพิ่นรับส่งหรือว่าเพิ่นบ่รับส่งกะฮู้
มันได้ถูกมันได้แพงเนาะ
แม่น อืมฮ้อนบ่อ้าย
ฮ้อน
ฮ้อน ป้า
สบุญก็ฮ้อนบ่
กะธรรมดาบ่ได้เหือไหลคือเจ้า เจ้าโลดผู้ ฮ้อน เหือจนไหล คำเจ้าว่าบ่ฮ้อนนี่ก็มีหลักฐานอยู่ได้นี่
บ่ตัวความจริงเด้อสบุญ
เรือสั่นออกเนาะ
เออโดยโดยไปสันทำเมื่อก่อนเด้อบัดนี้เด้อโดยอ่ะสบายดีเด้
โอ้ยสบายดีสบุญเดินทางเดินทางปลอดภัยเด้อสบุญเด้อ
อ โดย
ขอบขอบใจที่แวะเวียนมาเยี่ยมมายาม
อ่ะ โดยอีกรถเพิ่นก่อนมามังระเบิดข่อยบาดนี้ ลืมบ่ได้ได้มังระเบิดนี่ <laughs> อ่ะรถเพิ่นก็มาแล้วตันทางเพิ่นซ้ำ อืม
ชีวิตรถเพิ่นเนาะ
อืมมือวิดรถเพิ่นได้นี่ <laughs> ใหญ่โพด อ่าเบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ก่อน เออเก่งๆเนาะ อ้าวชาวเฮานี่ขี่รถจักรบ่ได้ในทางแบบนี้ ขับเลย ป้าป้าป่ะนี่
โดยเดินทางปลอดภัย
กลับก่อนเด้อ โอเคไปพี่น้องเลยเนาะกับคลิปนี้กับทางสบุญ
เรียกน้ำนี่
<coughs> ว้าย ย่างพี่ก่อน นั่งเลาะเบิ่งน้ำเบิ่งทองก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะจังใดก็ทางสบุญเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ในไลน์เด้อที่เข้ามาหับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบแล้วกับบ่ข้ามโฆษณาขอขอบคุญขอบคุณทุกๆคน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห่งใจตลอดมาเนาะโดยก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาคอมเมนต์เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่ที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ หรือว่าอยู่ประเทศลาวของเฮาก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะโดยได้กับก่อนอื่นให้พี่น้องเอ้ยทั้งสบุญกะขอขอบคุญขอบคุณทั้งพี่บอดี้หลายๆเด้อ ที่พี่ได้ฝากเงินมาให้ทั้งสบุญเติมน้ำมันเนาะ แต่ก็ เติมน้ำมันรถแต่ก็พี่เพิ่นฝากมาให้ไปทำบุญพันหนึ่งให้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพี่บอดี้แล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายที่โทรมาเด้อที่เป็นสะพานบุญให้ทั้งพี่บอดี้กับผู้ฮู้ชื่อเรียนนามของอ้ายเพิ่นเนาะอ้ายเพิ่นก็เป็นคนอีสานเพิ่นว่าอีสานบานจ้อยๆเนาะ ก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้ออ้ายเด้อที่เป็นสะพานบุญให้ทั้งพี่บอดี้ ฝากเงินต่อมาให้ทั้งสบุญอีกเทื่อนึงเนาะ ขอบคุญขอบคุณในทีมงานของพี่บอดี้ดลายขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พี่บอดี้ก็คือการปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อให้เจ้าหายพยาธิโรคาเด้อพี่เด้อที่เจ็บไข้ป่วยเนาะกะบ่ให้มีเนาะขอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวละลายโดย อ่ะคลิปนี้กะสีประมาณนี้ให้พี่น้องเอ้ยทางสบุญกะสิได้ขึ้นไปก่อน โอ้ขี้ตมยามหนายามฝนเดินทางไปใส่ก็ลำบากเนาะโดย ถ้าว่า รถอันน่ะสี่คูณ สี่เนาะ กับล้อเคลื่อนล้ออันสี่ตีนกะสีง่ายอยู่ให้พี่น้องไอ้รถเฮากะ รถธรรมดาเวลาไปทางยากนี่มันกะสีบืนบุบบืนเนาะยากแน่ให้พี่น้องเอ้ย แบบแบบนี้แหละเนาะ มื่นดุยดุยให้พี่น้องเอ้ย อ่ะพยายาม สั่งหาเงินหาคำได้ให้พี่น้องเอ้ย ไปไปแล้วคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอบ๊ายบายเนาะสบายดีเด้อ